วิธีใส่รายละเอียดข้อความเรามาดูกันค่ะ ตัวอย่างเช่น ในตอนนี้ Happy มีเว็บไซต์ใช่ไหมคะ แล้วก็มีรายละเอียดคอร์สของตัวเองค่ะ แล้วคราวนี้เนี่ยคอลัมน์อันสุดท้ายนะคะ อันที่ 4 เนี่ยเห็นไหมสีมันจะแตกต่างกันกับอีก 3 อัน วิธีการทำยังไงดี เริ่มต้นนะคะ ตรงนี้เนาะเห็นไหมมันเป็นสีแบบนี้วิธีการง่ายๆค่ะ แล้วก็แค่กดคลิกทีหนึ่งจากต้นฉบับ แล้วก็กดบวก เห็นไหมมันจะมีอยู่ 2 อันค่ะ วิธีการก็คือลากมาเลยค่ะ เห็นไหมแค่นี้เอง ส่วนตรงนี้ไม่เอาเนาะเราก็แค่ลบ แล้วก็ delete แค่นี้ค่ะ แล้วคราวนี้ทุกอย่างก็จะเรียบร้อย ในส่วนของข้อความเห็นไหมคะ ที่ใส่ตัวยึกยือเนี่ยคือมันเป็น subheading ถ้าเรายังคิดไม่ออกเราก็ลบก่อนก็ได้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะใส่ค่อยกลับมาใส่ตรง subheading ก็คือเป็นข้อความรองนะคะที่ถัดจาก heading ก็คือข้อความหลักเห็นไหมข้อความหลักคำว่า course online ค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน สมมติเนาะถ้าเราจะเรียบร้อยก็กดโอเคค่ะ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหม กดทีนึงนะคะ ส่วน subheading ก็คือกดลบไปเลย ถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็กดโอเคค่ะ จากนั้นอันนี้อีกอันนึงกดไปที่ข้อความ แล้วก็ลบ subheading ออก เสร็จแล้วก็กดโอเคค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะ subheading ก็ลบออกถ้ายังคิดไม่ออก หรือถ้าจะไม่ใส่ก็ได้นะ ถ้าใส่ค่อยกลับมาใส่ตรงนี้ละค่ะ ก็กดโอเค เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการเนาะที่เราจะเอาในส่วนของ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนะคะ ข้อความที่อยู่ใต้ภาพมีเท่านี้ค่ะง่ายๆเลย และอีกอย่างหนึ่งข้อความเห็นไหมจะมีตัวหนึ่งนะคะที่ไม่เหมือนเพื่อนเห็นไหมตัวนี้ฟอนต์นะคะ ทั้งหมดเลยเนี่ยจะเป็นฟอนต์พร้อมวิธีการเห็นไหมคำว่า book and appointment นะคะ วิธีการก็คือให้เราเปลี่ยนฟอนต์ยังไงเป็นคำว่าสไตล์ค่ะ จากนั้นไปที่เห็นไหม font family แล้วก็เปลี่ยนเป็นพร้อมนะคะ วิธีการไป custom Google Font แล้วก็พิมพ์ P R O แค่พิมพ์ P R O ก็ขึ้นละพร้อม แล้วจากนั้นก็กดโอเคค่ะเห็นไหมเปลี่ยนแล้วค่ะ เหมือนกับเพื่อนแล้วเห็นไหม แล้วคราวนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยค่ะ ในส่วนของคำว่า online class นะ private group private 1ต่อ1เห็นไหมคะ ตรงนี้เนี่ย ข้อความด้วยความที่ว่าตรงนี้เขาจะมีอยู่สองบรรทัด อันนี้มีบรรทัดเดียว มันก็เลยจะไม่เท่ากันเนาะ layout ไม่เท่ากัน วิธีการถ้าเราอยากจะทำให้มันเท่ากัน เราอาจจะกดไปคลิกทีนึงนะคะ คลิกทีนึง ลองดูซิ Private 1ต่อ1อ่ะอาจจะเปิดเพิ่มเป็นคำว่าอะไรดี private coaching อ่ะเพิ่มคำว่า coaching ลงไปก็ได้ เพื่อให้ ข้อความจะได้เป็น2ค่ะ คราวนี้ มันเป็น3บรรทัดซะละวิธีการทำยังไง เราก็อาจจะไปปรับ ให้ข้อความ มันเล็กลงอีกนิดนึงนะ อาจจะปรับเล็กลงนิดนึง อาจจะเป็นตอนนี้ฟอนต์อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 20 ใช่ไหมคะ heading เนาะ ดูสิ heading อยู่ที่ 36 อาจจะเปลี่ยนที่ 30เห็นไหม 30 ได้แล้วค่ะ 30 เป็น 2 บรรทัดละ ก็กดโอเค อ่ะ คราวนี้ เราก็ ไปเปลี่ยนเนาะคำว่า class online คลิกทีนึงค่ะ จากนั้นก็ไปคำว่า style จากนั้นค่ะไปที่คำว่า heading จากนั้นก็ไปเปลี่ยนนะคะฟอนต์ 30 class online ประมาณนี้ แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยน มันก็จะไอฟอนต์มันก็จะไม่เท่ากันเนาะ class online แล้วกดโอเค อันนี้ก็ อยู่ที่เรานะ ถ้าเราอยากจะให้มันแบบสูงต่ำสูงต่ำอะไรเงี้ยก็ได้ อยู่ที่ความเหมาะสมนะคะ หรือว่าอยากจะให้มันเท่ากันก็ได้อะเรากดตรง private เนาะ private group อ่ะจากสไตล์แล้วก็ heading ก็ฟอนต์นะคะ font size ก็เป็นขนาด 30 แล้วก็กดโอเค เห็นไหมคราวนี้มันก็จะเท่ากันละไหลเห็นไหมไหลด้านซ้ายกับไหลด้านขวาก็เท่ากันละ จากนั้น เราก็กด save ค่ะ ประมาณนี้แหละมันก็จะได้ดูแบบ มีมิติที่เท่าเท่ากันเนาะ เออส่วนฟอนต์ตรงนี้ก็เช่นกันค่ะ เห็นไหมถ้าเราจะเปลี่ยน Lorem เนี่ยอาจจะเป็นชื่ออื่นใช่ไหมอย่างเช่นของมีสุขเองก็จะมีหลากหลายอันอยู่เดี๋ยวเราค่อยไป EP ต่อไปนะว่าถ้าเราจะมีการแก้ค่ะเราจะทำยังไง อันนี้ก็ดูย้อนหลังกันเนาะคร่าวๆนะคะ วิธีการที่เราจะ ปรับเปลี่ยนข้อความ ลองดูกันค่ะ